สวัสดีครับนักเรียนก็ยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครับสำหรับวันนี้นะครับ ครูจะมาเฉลยข้อที่ 19 กันแล้วครับ เป็นข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ม.6 ครับ ของปี 61 ที่พี่ๆเขาได้ไปสอบมานะครับ โดยครูจะเฉลยเฉพาะ part เคมีนะ โอเค มาเลยครับ ข้อ 19 ครับกำหนดให้ x y และ z เป็นสารบริสุทธิ์ที่มีสมบัติดังนี้ครับ x เป็นของแข็งนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี Y เป็นของแข็งไม่นำไฟฟ้า ประกอบด้วยธาตุ3ชนิดสร้างพันธะกันครับ โดยมีธาตุชนิดหนึ่งอยู่ในหมู่ 1A นะหมู่ 1A อ่ะแปลงเป็นแบบนี้ครับ จะได้ง่าย ต่อมาครับ Z เป็นของเหลวที่ระเหยง่าย ประกอบด้วยธาตุ3ชนิดสร้างพันธะกัน จากข้อมูล สูตรหรือสัญลักษณ์เคมีของ x y และ z สอดคล้องกับสารในข้อใด ข้อนี้เหมือนจะยากแต่ไม่ได้ยากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เริ่มจากสาร x ก่อนเลยครับ เขาให้ข้อมูลมาทีละตัวแล้วก็ทำทีละตัวเลยนะ สาร x ครับ เริ่มต้นเขาก็บอกว่าเป็นของแข็ง แล้วก็นำไฟฟ้า และนำความร้อนได้ดี เมื่อพูดว่ามันเป็นของแข็งนำไฟฟ้าและนำความร้อนได้ดี ส่วนมากจะเป็นพวกของอะไรครับ ก็คือน่าจะเป็นพวกของโลหะถูกไหม ก็มาดูใน choice ได้เลยนะครับ ใน choice ข้อ 1 นะครับ Na โซเดียมก็ถูกต้องนะเป็นของแข็งนะครับนำไฟฟ้าได้ K โพแทสเซียมก็ยังอยู่หมู่ 1 นะ Na เนี่ยอยู่หมู่ 1 นะครับ K ก็อยู่หมู่ 1 นะเป็นโลหะนะครับซิลิคอนโอ้ไม่ใช่ละซิลิคอนนี้เป็น กึ่งโลหะนะครับ ดังนั้นเราสามารถตัดทิ้งได้นะครับ นั่นมันถ้ามันเป็นกึ่งโลหะเนี่ยมันก็คงไม่สามารถที่จะนำความร้อนได้ดีถูกไหมมันก็แบบนำความร้อนได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรแบบนี้นะเพราะมันเป็นกึ่งโลหะนะครับครูสังเกตเห็นข้อ 3 กับข้อ 5 เนี่ยเป็นตัวเดียวกันเลยนะครับ Si ซิลิคอน ดังนั้นมันเป็นกึ่งโลหะ ก็ตัดทิ้งได้เลยนะ เราตัด choice ทิ้งได้เลยครับ ข้อ 3 ตัดทิ้ง นะครับ ข้อ 5 ตัดทิ้งครับ ต่อมาครับมาดู y ต่อ y เนี่ยเป็นของแข็ง ไม่นำไฟฟ้า ประกอบด้วยธาตุ3ชนิดสร้างพันธะกัน โดยมีธาตุชนิดหนึ่งอยู่ในหมู่ 1A โอ้นี่ง่ายเลยครับ แค่ไปดูครับว่าธาตุที่อยู่หมู่ 1A มีอะไรบ้าง ถ้าใครยังจำไม่ได้นะ แต่ไม่น่าจะมีมั้ง หมู่ 1A นะครับ มีอะไรบ้างก็ ลิเธียม โซเดียม โพแทสเซียม รูบิเดียม ซีเซียม แฟรนเซียม นะครับ ก็มี Li Na K Rb Cs Fr น่าจะได้นะ มีไหม Ca ปุ๊บมาถึง CaCO3 Ca นี่อยู่หมู่ 2 ถูกไหมครับอ่ะตัดทิ้งเลยนะ มันไม่ใช่อยู่หมู่ 1 นะ ข้อ 2 ก็ Ca อีกแล้วอยู่หมู่ 2 ครับ ตัดทิ้ง โอ้นี่คือตัดหมดแล้วนะ ตัดข้อ 1 ตัดข้อ 2 ตัดข้อ 3 ตัดข้อ 4 ทิ้งแล้ว ก็ตัดข้อ 4 ไม่ตัดนะ ตัด 1 2 3 5 เหลือข้อ 4 ก็ตอบได้เลยนะครับ ข้อนี้ตอบแล้ว ตอบข้อ 4 เพราะว่าอะไรครับ เพราะว่า Na นะครับ Na โซเดียมอยู่หมู่ 1 นะ อันนี้คาร์บอนอยู่หมู่อะไรครับ คาร์บอนอยู่หมู่ 6 ถูกไหมหมู่ 4 หมู่ 4 เห็นไหมตัดหมดเลยอ่ะ เราใช้วิธีการตัด choice นี่คือตัดหมดเลยนะ แล้วก็ถ้าเราไปดู Z ต่อครับ Z เป็นของเหลวที่ระเหยง่ายนะครับ ประกอบด้วยธาตุ3ชนิด ก็มีคาร์บอน มีไฮโดรเจน มีออกซิเจน ซึ่งสิ่งที่เขาบอกมานะครับ C2H5OH นี้เหมือนจะเป็นแอลกอฮอล์เลยนะ โดยปกติแล้วแอลกอฮอล์มันก็ระเหยง่ายอยู่แล้ว ดังนั้นข้อนี้เนี่ยตรงกับที่เขาถามทุกอย่างเลย ตอบข้อที่ 4 นะครับ โอเคครับ งั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย